สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ผัดพริกแกงหมูนะครับ นี่ อันนี้พริกเผาเมื่อวาน อันนี้จะกินวันนี้แหละ ตัวตึงมาแล้วครับ ตัวตึงร้องแล้ว ตัวตึงร้องแล้ว มา อร่อยผัด สองรอบเพราะว่าอร่อยสองรอบ กินด้วยกันนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนครับ ตัวตึงร้องแล้วตัวตึง พริกเผาไว้นะ ใส่น้ำปลาไว้กินอร่อย ฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับมาดูว่ามีโฆษณาไหมครับ ถ้ามีตอบด้วยนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันตั้งค่าโฆษณา stream ผ่านไปแล้วนะครับ แต่บางทีก็มีบางทีก็ไม่มีนะครับ ดูให้หน่อยนะครับ แล้วคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ยังไม่รู้มันเข้ามาจริงหรือเปล่าหรือว่ายังไง เมื่อวานเพื่อนก็บอกว่ามันมีโฆษณาแล้วนะเข้าแล้วนะ แต่ผมก็ยังไม่เห็นนะครับ ต้องพยายามจะเอา ดูของคนอื่นนะมันถึงจะเห็น ห้องตัวเองเปิดดูจะไม่เห็น ฝากด้วยนะครับ ถ้ามีก็คอมเมนต์มาไม่มีก็คอมเมนต์มานะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมดูว่ามีโฆษณาหรือเปล่านะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ